สวัสดีค่ะ มาเจอกันช่วงค่ำๆนะคะ มาอีกแล้ว มาเจอกันที่โรงพยาบาลอีกแล้ว มิกกี้ นิ้วมือเป็นน้ำหนองอักเสบ แม่เพิ่งมาเห็นตอนไปรับกลับจากโรงเรียนวันนี้ ก็เลยโทรหาหมอเวรนะคะ หมอเวรก็เลยนัดมาให้พบเอ่อที่แผนกฉุกเฉินของเด็กนะคะ โรงพยาบาลแถวๆบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คุณป๊ากำลังขับรถหาที่จอดรถที่ชั้นบริเวณใต้ดินของโรงพยาบาลนะคะทุกคน เด็กคนนี้เกิดมาไม่ถึงสองขวบ มาโรงเรียนเอ่อมาโรงพยาบาลแล้วสี่ครั้งนะคะ สุดยอดเลย ถึงแล้วค่ะ ออกจากรถก่อน มารับเอ่อลูกค้า วี ไอ พี
Hold da.
ไปโรง พยาบาลก่อน
Jeg er ligesom dig. Der er ikke noget tilbage.
กินไก่เหมือนแม่เลย จะไม่เหลือแม้กระทั่งกระดูก ไป ไปที่แผนกกัน เนี่ยค่ะทุกคน นิ้วมือน้องเขาฝั่งนี้พอดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้กล้องจับป๊าป๊าก็เดินเร็วมากไม่ทันไหนแม่ดูหน่อยดิ แม่ดูมือหน่อยเดี๋ยวขอดูขอขอมือดูหน่อย ขอมือดูหน่อย พอเวลาจะดูเขาก็ไม่ให้ดูค่ะ เด็กชายหน้านิ่ง มาถึงแผนกแล้วค่ะทุกคน
Var den væk?
ตอนนี้ก็มารอให้หมอเวร
Hov.
มาเรียกเข้าไปพบ นะคะ
Prøv at trykke her.
พยายามจะให้ดูนิ้วมือน้องนะคะ แต่ไม่รู้น้องจะให้ความร่วมมือหรือเปล่า จับไม่ได้เลย
Nå, skal man også se.
เห็นไหมคะทุกคน เนี่ย
Hov! Hvad var det for en? Ej, hvad? Er det snegl?
รอต่อไป
Er det snegl? Jo.
ดีเดี๋ยวเขามีของให้เล่นให้เล่น Du må gerne hjælpe. Motivere ham. เนี่ยค่ะทุกคน น้อง โอ้
Fik stød.
พ่อกับแม่ไฟช็อตกันเอง น้องเขาไม่ยอมให้จับเลย
Hov.
ได้
ฮะ
Mm.
เห็นไหมคะทุกคน ไม่ยอมให้จับเจ็บ เจ็บ
Skal, skal vi hen og lege igen? Skal vi hen og lege? Du gider ikke lege? Ja.
ไหนแม่ดูดิ แม่ดูดิ แม่ดูดิแม่ดูดิ
Og dem skal du have på. Se far og sine på. Prøv at se.
ไหนแม่ดูหน่อยเนี่ยเป็นหนอง เป็นหนองบวมอยู่เนี่ย
Det er fordi gulvet er ad.
เนี่ย
Ad. Ikke? Så skal du have dem på. Det er ad. Ikke? Ja, du skal have dem på. Ja, fordi det er for varmt.
ตอนไปรับ
Skal jeg tage med om, eller?
พี่เลี้ยงบอกว่า หัว
Er der noget galt?
ล้มใส่โต๊ะกับข้าว ก็เอาเป็นจ้ำกลับมา
Skal vi gøre sådan her? Var det bedre? Sådan der. Vil du have den på igen?
ไม่ยอมให้จับเลยค่ะ
Hvad?
มันเป็น หมอเป็นหนองบวม
Skal du have den på igen? Skal vi gøre det samme med den anden?
เนี่ยค่ะ พยายามถ่ายให้ดี ที่สุดแล้วแหละ
Det er fordi din strømpe er røget af, siden de har gjort sådan. Færdig. Så får du lov at vælge en, ikke?
มาอยู่ในห้องหมอแล้วแต่หมอออก
Ikke? Nu skal vi lige vente på, at damen kommer tilbage.
ไปถามเพื่อนร่วมงานก่อนว่า
Så skal hun kigge på dine fingre.
มี อุปกรณ์ที่จะเจาะ
Og så hvis du er dygtig, så får du en.
หนองออกหรือเปล่านะคะ
Ikke?
เพราะว่าหมอเวรไง
Okay?
ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเหมือนหมอ
จะปาร์ตี้
ประจำวัน
Ja, skal vi prøve at se fars finger.
หมอเขาดูแล้วว่ามันมันมีหนองอักเสบ
Prøv at se. Prøv at se. Prøv at se. Kan du se? Du kan godt se, det gør af, ikke?
เนี่ย
เอา
Ja, så hende lægen kommer op og prøver at lave noget med den, ikke?
เนี่ยมันบวมแดงเลย เนี่ย
เอา
Ja.
หมอไปถามเพื่อนก่อนเดี๋ยวหมอมาให้คำตอบ
ได้
ว่าจะมีอุปกรณ์
Hvad vil du? Vil du ned?
อะไร เจาะให้หรือเปล่า ถ้ามันก็กลับบ้านไปเจาะออกเอง กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน หมอบอกว่าให้กลับบ้านไปล้างเอ่อกับสบู่นะคะ สบู่ล้างมือสามครั้งต่อวันนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็พยายามบีบเอาน้ำหนองออกจากออกจากเอ่อมือน้องออกนะคะ แต่แอนยังไม่รู้เลยว่าแอนจะต้องทำยังไง เพราะว่าถึงจะเป็นหนังหนังของเด็กก็ตามเดี๋ยวมันมันมันก็หนานะ หนังคนเรามันมีสามชั้นอะก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปตามหาเข็มอยู่ ไปซื้อเข็มแล้วเอาเอาเอาเข็มเจาะหนองออกเอาพรุ่งนี้ก็หยุดอยู่บ้านกับแม่ กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน Hvorhen? Sig, han er bange.
Ja, det skulle da klart, det ville jeg da også være. Så.
Mm.
Fik du det?
Ja, ja.
Så er det overstået, så mor skal bare rense.
Ej. Det var ikke så stort, jo. Ja, det vil jeg godt, Miki.
Nej, du går væk. Du skal ikke gå tæt på.
Nu kommer der væske ud i hvert fald. Ja, det vil jeg godt.
Dygtig. Var det ikke bedre? Ikke? Ja.
Så går du vasker hen med far, okay?
Dygtig. Dygtig. Ikke?
Så skal vi bare holde øje.
Ja.
Ja, se.
Se, så det er overstået.
Det er ikke så svært.
Ikke? Det klarer du rigtig godt. Jeg troede, det ville gå meget værre.
Ja, vi venter til den der åbner. Det skal nok gå, ellers så vi fjerner hver dag. Det, det kommer. Ja. Gå og vasker hen med ham.
Skal vi gå og vaske hænder? Kom.